อร่อยดี
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของชายชื่อสมัครสุนทรเวชในภาพนี้ แม้ร่างกายจะดูซูบผอมลงมาก เมื่อเทียบกับภาพขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี1 ปีก่อนหน้านั้น แต่ภาพนี้ถือเป็นภาพสุดท้ายที่คนใกล้ชิดได้บันทึกไว้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก่อนที่อดีตนายกรัฐมนตรีจะอาการทรุดหนักด้วยโรคมะเร็งตับ พนักงานบริษัทเฟสมีเดียผู้ผลิตรายการชิมไปบ่นไป ซึ่งได้เข้ารดน้ำดำหัวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ที่หัวหิน จึงมิอาจลืมชายผู้สร้างรอยยิ้มและความอร่อย เจ้าของตำนานชิมไปบ่นไป
ท่านถือว่าเป็นปราชญ์ของแผ่นดินนะครับ ท่านมีสมองอัจฉริยะมาก ความจำดีเลิศ คนเราในเวลาเรียนสมัยประถมใช่ไหมครับ ก็เรียนมาเหมือนกัน แต่ทำไมท่านจำได้ทุกบททุกตอน สุนทรภู่เนี่ยกี่ร้อยกี่พันบทแต่ท่านจำได้เกือบหมด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมสมัครสุนทรเวช ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่า
นี่คือเทปบันทึกภาพรายการชิมไปบ่นไปครั้งแรกของนายสมัครสุนทรเวชเมื่อเดือนมกราคม
วันหนึ่งแกมาเป็นคนจัดรายการโทรทัศน์
2544 จุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาชนจดจำบุคลิกของนักการเมืองฝีปากกล้าผู้นี้
แล้วก็ใส่หลัง แล้วก็ ผมไม่นิยมมันไม่เข้ากัน
และแม้การเป็นพิธีกรรายการอาหาร
ไอ้สำแนงนี่มันแข็งมัน
จะทำให้นายสมัครต้องสิ้นสุดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2551 แต่เขาไม่เคยหยุดชื่นชอบการทำอาหารไทย แม้ในวาระสุดท้ายได้สั่งเสียให้ลูกหลานรับประทานอาหารไทย
รสชาติของแกงส้มคือเปรี้ยวเค็มหวาน
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากวันนอนตื่นสายหลับสลาย
ครับไม่ใช่ว่าชอบทำอาหารเฉยๆนะ ท่านมีความรู้สึกว่าท่านอยากจะทำให้กับสังคมไทยครอบครัวไทย ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ สิ่งที่ผมยังค้างท่านอยู่ก็คือว่าเรากำลังจะทำหนังสือ 52 เมนู ใน 1 ปี สาเหตุที่ทำก็คือว่าต้องการให้พ่อแม่ลูกนี้ได้มีโอกาสได้ทานข้าวอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้ง วันเสาร์ก็ได้วันอาทิตย์ก็ได้ พ่อพาลูกไปซื้อกับข้าวแม่พาลูกไปซื้อกับข้าวแล้วมานั่งทำกับข้าวไทยทานกันนี่คือความมุ่งมา่ปรารถนาของท่าน
มาแล้วก็
เมนูที่นายสมัครชื่นชอบมากที่สุด
จ่ายกับข้าว จ่ายเสร็จก็เด็กก็จะเป็นคนทำ
คือข้าวผัดสมัคร ถือเป็นเมนูขึ้นชื่อที่ท่านชอบสาธิต
เดี๋ยวท่านทั้งหลายที่มาทำก็ได้ชิมนะ วันนี้ที่ทำข้าวผัดให้อร่อยเนี่ยนะฮะดูนะฮะผมใส่ผักผมเรียกว่าผัก5อย่างคือใส่ก้านคะน้าใส่หอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศ ใส่เห็ดฟางใส่พริกขี้หนูอย่าลืมเนี่ยนะมันโดนความร้อนแล้ว ความเผ็ดมันหายไป
วิธีการทำข้าวผัดสมัครจะไม่เหมือนใครเพราะนอกจากการใส่เนื้อไก่
ใส่มาเทมา นั่นมาทีหลังนะใส่
เบคอนและแฮม
นั่น ใส่มาเทมา
ลงไปผัดกับน้ำมันพืชแล้ว
เปิดไฟแรง
จะใส่มะเขือเทศหอมใหญ่
อันนี้เปิดไฟมาใส่มา
พริกหนุ่มที่หั่นไว้ลงไปผัดให้เข้ากัน
ใส่มา
และใส่เนยสด ข้าวสวย ปรุงด้วยซอสพริก ซอสมะเขือเทศ พริกไทยป่น และน้ำปลา เคล็ดลับจะอยู่ที่การหั่นมะเขือเทศและหัวหอมใหญ่
เตรียมเลยจะเผ็ดน้อย
ที่ต้องหั่นเป็น 4 ส่วน
พริกขี้หนูถ้าใส่ทีหลังนะ
แล้วหั่นสลับซ้ายขวาให้ได้ขนาดพอประมาณ
ไหม เล็กไป
เคล็ดลับจะอยู่ที่การหั่นมะเขือเทศและหอมหัวใหญ่ที่ต้องหั่นเป็น4ส่วนก่อน แล้วหั่นสลับซ้ายขวาให้ได้ขนาดพอประมาณ เพราะเมื่อผัดรวมกับข้าวแล้วจะคงรูปร่างและสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น นอกจากการทำอาหารไทยแล้ว นายสมัครยังรักการร้องเพลงไทยเดิม จึงขอฝากบทเพลงโยสลัม บทเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 6 ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีชื่นชอบมากที่สุดโดยได้ร้องเพลงนี้เมื่อครั้งนำโขนไปจัดแสดงที่ประเทศออสเตรเลียเมื่อปี 2549
อย่าเห็น แก่ตัว ลุ่มหลง ริษยา ไม่ควรจริง อย่าต่างคน ต่างแก่ง
ของประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็ ท่านก็มีวัยถึง 74 ปีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีประวัติโชคโชนนะครับ เริ่มเล่นการเมืองมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 นะฮะ แล้วก็ เรียกว่าอยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยโอ้โหนะครับ ไม่เคยสอบตกอะนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับภาพนี้เป็นภาพที่บล็อกเกอร์ของ OK Nation นะครับใช้ชื่อว่าคุณทีนแบ็ก ไปเที่ยวที่หัวหิน
อืม
เมษายนนะครับ 2552 ปีนี้แหละ
ครับ
และวันที่ 11 เมษายนนะครับคุณที่อยู่ด้านซ้ายคุณผู้หญิงเนี่ยแหละฮะก็พอดีเห็นท่านนายกสมัคร
เออ
นะฮะไปเที่ยวอยู่หรือว่ากำลังทำรายการอะไรก็ไม่ทราบเธอก็บอกว่าเธอเขียนเอาไว้ว่า
ครับ
รู้สึกจะมาถ่ายรายการหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็ไปขอท่านนายกสมัครว่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
อืม
นะท่านนายกท่านสมัครก็บอกได้ได้ได้ นะฮะแล้วใครถ่ายให้ล่ะก็บอกเดี๋ยวลูกสาวจะถ่ายให้ แล้วคุณสมัครยังแซวคุณผู้หญิงคนนี้ว่าโอ้โหแม่ยังสาวอยู่เลยนะ แล้วลูกก็ถ่ายรูปออกมาเป็นรูปนี้นะครับนี่คือรูป ล่าสุดนะฮะประมาณ7 เดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนั้นท่านก็ไม่สบายแล้ว
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ